ดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นบอร์ดเกม บันไดลิงกล้วยข้าอยู่ไหนกันนะคะ เปิดมาข้างในเราจะมีลิง4ตัว การ์ด และลูกเต๋า ผู้เล่นทุกคนต้องเลือกลิงมาคนละ1ตัวนะคะ เมื่อผู้เล่นตกช่องที่สีชมพูนะคะ จะต้องจั่วใบโจทย์จั่วมา1ใบ จะได้เลข อันนี้คือรอดค่ะ <laughs> ก็คือไม่ต้องทำโจทย์นะคะ แต่ถ้าโจทย์ได้ที่มีเลขหมายเลขอย่างนี้ ก็คือโจทย์ข้อที่3ค่ะ โฮสต์ต้องบอกโจทย์ข้อที่3นะคะ โจทย์ที่ข้อที่3คืออะไรคะ
สุ่มเลือกไพ่หนึ่งใบจากสำรับไพ่มาตรฐาน52ใบ ความน่าจะเป็นที่จะได้ไพ่โพธิ์แดงคือเท่าไหร่
เมื่อเราได้โจทย์แล้ว ให้เราจั่วเวลา เราต้องทำโจทย์นี้ในเวลาเท่านี้นะคะ ถ้าทำไม่ได้เราจะโดนถอย2ช่องนะคะ แต่ผู้เล่นทุกคนจะมีตัวช่วยที่สามารถขอได้3ครั้งต่อเกม อันนี้ถ้าเราได้เราให้คนข้างซ้ายของเราทำแทนค่ะ แต่เมื่อไปตกช่องเขียวอย่างนี้ เราจะต้องจั่วการ์ดมินิเกมค่ะ อันนี้คือการ์ดทำเสียงลิง ผู้ที่โดนต้องทำเสียงลิงนะคะ แต่เมื่อตกช่องนี้เป็นกล้วยที่ปอกแล้ว สามารถขึ้นบันไดได้ค่ะ แต่ถ้า ตกช่องที่มีเปลือกกล้วยอย่างนี้
ลื่น
จะต้องลื่นตามเถาวัลย์มาค่ะ
ผู้เล่นคนไหน ผู้เล่นคนไหนที่
ทีนี้เราก็จะบอกว่าเราจะมาสาธิตวิธีการเล่นให้ดูแบบคร่าวๆ
ผู้เล่นคนไหน
ถ้าผู้เล่นคนไหนไปถึงหมายเลข60ก่อนนะคะ จะเป็นลิงที่ได้กล้วยไปแล้วจะเป็นลิงที่ชนะค่ะ ขอจบการรีวิวเท่านี้ค่ะ